สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เป็นธาตุดินนะคะ คลิปทั่วไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ของว่าชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรมั่ง ราศีมังกรที่เราดูในเดือนของมกราคมนะคะ ก็มีประเด็นอยู่อยู่ใต้คลิปนะคะ แต่ว่าเราต้องบอกก่อนชาวราศีมังกรนิดนึงนะคะไพ่ที่ออร่าเอาออกมาให้คุณแต่ละใบแต่ละใบเนี่ยออร่าสับก่อนนะคะ ที่ออร่าไม่ได้สับให้คุณดูตรงที่อัดคลิปไปแล้วมานั่งสับให้คุณเนี่ยออร่าไม่อยากให้คุณเสียเน็ตฟรีนะคะ หมายถึงว่าออร่าอยากให้คุณได้เนื้อชัดๆจากออร่าคัดเนื้อจริงๆอะนะคะไพ่สิบใบเนี่ยบอกอะไรกับคุณได้บ้าง คุณเห็นไพ่แล้วคุณมาเม้นออร่าเห็นรู้สึกเหมือนกับแบบว่า ก็ถ้ามันไม่ใช่คุณไม่ต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราก็จะพูดหลายคลิปก็พูดแต่บางคลิปเราก็ไม่ได้พูดไงคะ เพราะว่าไม่ทราบอะนะว่าคนพาลเนี่ยจะอยู่ทุกๆคลิปเลยอย่างเงี้ยเราไม่ทราบจริงๆ แต่ก็ขอบคุณนะคะ พอรับได้กับคนพาลเพราะเราเห็นมานานนะคะ คนพาลเป็นอย่างไรอะไรแบบไหนอย่างเงี้ย คือคนที่ผิดก็มักจะไม่ค่อยยอมรับผิดกับตัวเองเสมอๆ พอคนอื่นมาจี้ให้มันเปิดมีสปอตไลท์ส่องมาก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าไอ้คนที่มาเปิดเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ผิดไปอีกอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีประเด็นนะคะกับชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าเกิดว่าการที่ออร่าวิเคราะห์ไพ่แล้วมันไปตรงกับคุณอย่างเงี้ย ถ้าคุณรับไม่ได้ออร่าแนะนำนะคะ ให้คุณเปิดไปดูช่องอื่นก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักกันนะคะ แล้วออร่ามาบอกคุณเนี่ยก็ไม่ได้บอกสิ่งที่ไม่ดี อย่างเช่นไพ่ชุดเนี้ยของ ราศีมังกรเนี่ยในเดือนกุมภาเห็นไหมคะ ใบสรุปก็ยังเป็นใบพระเหมือนเดิม เราไม่ทราบนะคะว่าอันเนี้ยจะเป็นคนเดิมหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่ว่าใบสรุปเนี่ยคือไพ่พระ แล้วตัวตนเนี่ยต้องเดินทางออกไปจากที่ที่ตัวเองอยู่ เราก็ไม่รู้อีกเช่นกันว่าเราเนี่ยได้ดูใคร แต่เราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณผิดคุณต้องยอมรับผิดมัน เพราะคนที่เขาถูกเขาจะได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมา ไม่ใช่คุณมานั่งกดหัวเขาอยู่คนถูกก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยคนถูกก็ต้องอยู่เงียบๆ แต่ไอ้คนผิดเนี่ยพูดได้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่เป็นธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอะไรคุณทำสิ่งที่ถูก แล้วมันจะได้ไม่มาออกใครไม่กล้าเราไม่ทราบอะแต่ว่าไพ่มันออกมาอย่างเงี้ยเราก็พูด คุณจะ อยู่ที่ไหนแบบไหนออร่าไม่กลัวนะคะ ไม่ได้ท้าทายนะคะ แต่ออร่าเป็นคนที่ไม่กลัวในการทำงานอะไม่กลัวในการที่จะพูดความจริงเนี่ยออร่าไม่กลัวเพราะสิ่งที่ออร่าพูดมันคือความจริง ไม่อย่างนั้นออร่าจะมาทำช่องทำไมอะคะ ถ้าออร่าจะต้องมานั่งเอาใจเพื่อให้คุณมากดไลค์กดติดตามกันเป็นหมื่นเป็นแสนออร่าก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะตรงนี้แต่ออร่าเห็นว่าเฮ้ยมันยังไม่มีคนพูดแบบนี้ คนที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยไม่ต้องดูออร่าทาโร่นะคะ เพราะว่าไพ่มันจะขึ้นนะคะ แล้วมันขึ้นแล้วมันตรงด้วยนี่สิคะแล้วออร่าต้องมาเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยทั้งที่ออร่าก็บอกว่าเฮ้ยออร่าไม่รู้นะออร่าดูใครแล้วออร่าก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครคุณก็ยังจะมาจองเวรจองกรรมกับออร่าอยู่นั่นไปใช่ไหมคะออร่ามอบความรักให้ทุกคนไม่ว่าคุณจะเกลียดออร่าเข้ากระดูกดำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ออร่าไม่ทราบนี่คะว่าคุณเป็นใครถูกไหมคะแล้วออร่าจะไปเกลียดคุณตอบอย่างเงี้ยซึ่ง account มันก็ปลอมอะคุณเข้าใจเนาะใครอะเขาเขาอยากจะระบายก็ให้เขาระบายไปตัวของเขาคนที่เขาดูเขาก็รู้เองอะว่าอ๋อแต่ถ้าอะไรที่มันดูมากไปนิดนึงมันเหมือนกับรู้สึกว่าขู่กันอะไรอย่างเงี้ยถ้าออร่าไม่ดีเนี่ยนะคะเราก็จะไม่มาทำคลิปแบบนี้ให้คุณฟังหรอกเพราะออร่ารู้ไงคะว่าคนดีทำยังไงแล้วคนชั่วทำไงถามว่าอ้าวแล้วงั้นออร่าเคยเป็นคนชั่วมาก่อนเปล่าค่ะเคยเห็นแล้วเคยเจอกับคนชั่วไงฮะเลยรู้ไงคะว่าคนชั่วเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมแบบไหนไงคะเลยต้องเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆที่เขาเป็นคนดีเนี่ยให้ระวังว่าคนชั่วเนี่ยมันสามารถจะทำอะไรได้ทุกอย่างเลยมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมหรอกมันทำได้หมดอ่ะมันทำได้ทุกอย่างที่มันจะชนะเอาพวกมาลุมก็ได้เล่นคุณไสยมนต์ดำก็ได้แทงข้างหลังก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมันทำได้หมดแหละก็เขาบอกว่าคนชั่วมันคิดดีไม่เป็นถูกไหมคะถ้าคนดีเนี่ยมันคิดชั่วไม่เป็นแต่ถ้าคนดีมันโดนคนชั่วรังแกเนี่ยมันจะรู้ไงฮะว่าอะไรเป็นอะไรการที่คุณไม่ใช่คนดีก็ไม่ต้องเข้ามาดูออร่าก็แค่นั้นมันก็จบเราก็ไม่มีเหตุมีผลที่เราจะต้องมาเป็นศัตรูกันถูกไหมคะออร่าก็ยังคงทำอย่างเงี้ยต่อไปถึงแม้ว่าตอนนี้ออร่าจะรอแค่พินนะคะพินนะคะของ YouTube เท่านั้นเองตอนนี้คุณดูได้ยาวๆเลยเพราะว่าในช่องออร่าตอนนี้ช่วงนี้นะคะโฆษณาจะไม่มีเพราะว่าตอนนี้ออร่ารอพินจาก YouTube อยู่แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากพินมาแล้วเนี่ยออร่าก็จะมีโฆษณาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณกอบโกยไปเลยค่ะดูแบบฟรีๆเต็มๆไปเลยเพราะว่าไม่ได้มีโฆษณามาคั่นให้คุณเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าคุยแบบนี้ยังมีโฆษณาอีกคุณไม่ต้องกลัวตอนนี้คุณดูยาวไปเลยค่ะเดี๋ยวไว้รอพินก่อนนะคะถ้าพินมาเมื่อไหร่แล้วค่อยมีโฆษณาจะมีมากมีน้อยมันอีกเรื่องนึงมันจะไม่มีโฆษณาแล้วจะเป็นไรไปอะคะใช่ไหมคะก็พูดฟรีไปไม่เห็นเป็นไรเลยถูกไหมคะใครอยากฟังก็ฟังไม่ฟังก็ปิดไปก็แค่นั้นไม่ได้อวดดีนะคะการที่เรามาทำอย่างเงี้ยบางครั้งเราเรารู้สึกเหมือนกันกันว่าเฮ้ยอ้าวแล้วเรามาพูดอะอะไรก็พูดไม่ได้พูดไม่ได้แล้วจะทำช่องไปทำไมอะใช่ปะ ไม่ไม่ต้องทำอยู่บ้านทำช่องขึ้นมาเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อพูดให้ทุกคนที่เขายังเป็นคนดีเนี่ยได้มีกำลังใจเดินสู้ต่อไปแล้วคนที่กำลังจะล้มละลายเนี่ยเห็นช่องทางว่าเอ้ยช่องนั้นมันไปได้นี่ว่าเฮ้ยในยามเศรษฐกิจทำอะไรกินอ่ะจะล้มละลายกันหมดแล้วจะเจ๊งกันหมดแล้วอย่างเงี้ยก็ยังมีออโรราคอยชี้ทางเส้นเล็กๆให้อ่ะถึงจะเป็นแสงสว่างที่มันเล็กลิบหรี่แต่มันก็มีคนประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นมันมีหลายคนที่ฟังออโรราแล้วชีวิตเขาไปต่อได้อ่ะ ซึ่งถ้าคุณไปต่อไม่ได้ออร่าแนะนำไงฮะว่าเฮ้ยคุณคุณออกไปจากช่องออร่าเถอะนะคุณไม่ต้องมามาดูออร่าหรอกมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะแถมมันมีโทษกับตัวคุณด้วยเพราะคุณจองเวรจองกรรมไม่เลิกอย่างเงี้ยเออไม่จบสักทีอย่างเงี้ยมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยคุณอย่าทำอย่างนี้เลยมันไม่ดีมันไม่ดีกับตัวคุณนั่นแหละเพราะออร่าไม่ทราบว่าคุณเนี่ยคือใคร แล้วคุณมาทำอย่างนี้มันก็กลายเป็นเหมือนกับแบบประกาศศัตรูกันแล้วประกาศกับใครอ่ะใครก็ไปสู้ไปรบกับคุณออร่ามาให้แสงสว่างออร่าก็ต้องอธิบายให้คุณทั้งหลายที่เข้ามาใหม่แล้วก็ผู้ติดตามของออร่าที่เหนียวแน่นมากๆออร่าต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะเอาละค่ะต่อมาเรามาดูเลยนะคะมังกรในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะมีชีวิตชะตาเป็นเช่นไรบ้างนะคะเจ้าชะตาได้หกดาบนั่นไงเห็นไหมคะได้หกดาบ หกดาบเนี่ยมันหมายถึงปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้แก้ไขไม่ได้เลยมันติดไปหมดมันหยุดนิ่งมันไม่ได้อะมันยังไงคุณก็แก้ไม่ได้คือหกดาบปุ๊บเนี่ยมันคือการเดินทางที่จะต้อง อยู่ที่เดิมไม่ได้จะต้องจากตรงนี้ไปนี่คือตัวตนเจ้าชะตาราศีมังกรนะคะคุณอาจจะอยู่จังหวัดนี้ไม่ได้คุณจะต้องข้ามไปอยู่จังหวัดนั้นหรือว่าเอ้ยคุณเจอโรคระบาดคุณจะต้องไปแต่ในนี้มันไม่ได้เกิดเกี่ยวกับโรคระบาดมันอาจจะเป็นการข้ามน้ำข้ามทะเลหรืออะไรเราไม่ทราบแต่คุณจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้เหมือนคนกำลังทำงานอยู่อย่างเงี้ยอ้าวนายมาบอกแล้วว่าเฮ้ยเราจ้างคุณต่อไม่ได้นะนะคุณก็อยู่ตรงนี้คุณก็ต้องเก็บของออกจากที่พักที่อะไรไปหาที่อยู่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบนะคะคุณได้ พระราชาถือไม้เท้าเนี่ยเป็นบุรุษที่มีความรู้มีความเป็นผู้นำมีพลังที่ชัดเจนแล้วเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีแต่ความเจริญเติบโตหมายถึงต่อยอดจากตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นขึ้นไปนะคะเขาจะเป็นคนที่คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าเออคนนี้เขามีฐานะมั่นคงเนาะผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นคนที่ เชื่อในเรื่องทิศทางลมหน้าบ้านเรานะจะต้องมีน้ำหลังบ้านเราจะต้องมีเขานะเขาจะเป็นคนลักษณะนี้แล้วเขาจะเจริญรุ่งเรืองคนเนี่ยจะเข้ามากระทบคุณอาจจะมาแบบจี้อะไรคุณสักอย่างหนึ่งก็ได้เพราะว่าเขามากับความเจริญรุ่งเรืองเขามากับความมั่นคงและเขามากับสิ่งที่ตรงอ่ะแล้วเขามั่นคงอ่ะเขาแน่ใจอ่ะแล้วเขาถึงมาต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยคุณได้ The Lover นะคะ The Lover เนี่ยเริ่มต้นมีความรักติดตรึงหัวใจคุณอ่ะคุณอยากจะกลับไปเหมือนกับว่ามีความรักใหม่อีกครั้งในสภาวะรักสามเศร้าหรือในสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือ หรือมีการแอบหมายตาใคร ที่ถูกใจคุณไว้อย่างนี้ก็ได้ที่เป็น The Lover ขึ้นมันหมายถึงรักที่ยังไม่ชัดเจนมันคือความรักที่เห็นปุ๊บรักปั๊บเห็นปุ๊บชอบปั๊บสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยคือความรักที่มันถูกตาต้องใจมันเป็นรักที่สวรรค์ส่งมาให้ฉัน The Lover เนี่ยมันไม่ชัดเจนมันคือเหมือนกับคนอื่นเห็นอาจจะมองว่าเป็นคู่กันแต่จริงๆอะไม่ใช่มันเป็นสภาวะมันแทรกซ้อนอะเราอาจจะได้โชว์แต่อีกข้างหลังเนี่ยไม่ได้โชว์อย่างนี้ก็ได้รัก The Lover เนี่ยมันเป็นรักที่ไม่ชัดเจนมันเป็นรักสามเศร้าเราจะไม่ค่อยอยากจะกักแล้วมันไม่ผิดเพี้ยนจากไพ่อย่างเงี้ยฟังไม่ได้คุณไม่ต้องฟังนะต่อไปนะคะ เราก็มาดูกันต่อไปว่าอดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยคุณได้อะไร คุณได้พระราชาถือถ้วย เขาบอกว่าพระราชาถือถ้วยเนี่ยนะมีความเมตตา มีความเอื้ออาทร เป็นผู้ใหญ่ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนดีอะออร่า เธอดูราชินีถือถ้วย เธอบอกว่าเขาจะไม่มีเกาะอยู่ เขาจะไม่มีที่อยู่ แล้วเธอมาดูพระราชาถือถ้วย เธอบอกว่าเขาเป็นคนใจดี ก็ใช่สิคะเขาใจดี คุณดูเขาเทน้ำและอีกมือนึงเนี่ยเขาจับไว้อย่างมั่นคง เขากลัวว่าสิ่งที่เขาอยู่เนี่ยมันจะไม่มี คุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะระมัดระวัง ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายถือถ้วยคนนี้เขาทำอะไรเขาจะระมัดระวังในตัวเขาเอง เมื่อเขาลินน้ำเขาต้องการให้ทุกคนได้หมดได้เสมอกันหมด แล้วเขาเป็นคนใจเย็น คนนี้ผู้ชายคนนี้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปให้เขาทำซ้ายทำขวาทำเอียงเขาไม่เอากับคุณหรอก เพราะว่าอะไรวะเขารักษาเกาะที่เขามีอยู่ไม่เหมือนคุณนี่คะ คุณไม่รักษาเกาะรู้สึกจะถ้วยนะคะ เมื่องวดที่แล้วไม่รักษาเกาะตัวเอง ใช้ความประมาทอย่างเลินเล่อ แต่อันนี้เขาเป็นพระราชาถือถ้วย เขารักษาเกาะของเขาเขา balance อย่างดี ถึงแม้ว่าเขาจะมีเกาะอยู่แค่เนี้ยเขาก็ balance ของเขาอยู่ไปได้ นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ดูแล้วให้มันทั่วถึง ไม่ต้องทำอะไรลำเอียงใครใครมาบอกอะไรเขาก็เออก็ฟังแล้วก็ไปวิเคราะห์โอ้ยไม่เอาหรอกทำอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไม่มีที่อยู่ฉันไม่ทำอย่างที่เธอพูดหรอกเขาจะเป็นคนอย่างนี้นะคะ คุณจะเจอคนคนนี้มาแล้วเมื่อในอดีตแล้วคุณอาจจะหวนนึกไปก็ได้ว่าแหมถ้าวันนั้นนะฉันเชื่อผู้ชายคนนี้ฉันก็ไม่ต้องมีจุดจบที่ไปจากตรงนี้หรอกนี่มันขึ้นอย่างนี้เลยนะคะเราถึงได้เล่าให้ฟังได้ว่าทำไมคุณถึงได้พระราชาถือถ้วยไงคะเพราะว่าเขาเคยเตือนคุณแล้วคนนี้เมื่ออดีตแล้วคุณน่ะหันกลับไปนึกถึงอดีตของคุณเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้ว ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะเตือนคุณและคุณไม่ฟังคุณคุณไม่อยากเชื่อเขาอ่ะงั้นไงถึงอยู่อย่างนี้ไงอ่ะเขาอยู่อย่างนี้เขายังมีเกาะอยู่ไม่เห็นนะคะทุกวันนี้เขาก็ยังมีเกาะอยู่เลยเห็นไหมเพราะเขายึดหลักที่มันถูกต้องไงคะเขาถึงมีเกาะอยู่ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ใจบุญและให้เสมอกันหมดเออคุณจะทำอะไรคุณก็ทำไปเถอะเอาสิ่งที่มันถูกต้องดีกว่าตรงกลางเขาว่าอย่างนี้คุณเจอมาแล้วเมื่ออดีต สองสาม ปีที่ผ่านมานะเนี่ยเอาราอ่านให้ฟังเลยนะถ้ามาราศีมังกรไม่ได้เข้าเกณฑ์มีอดีตอย่างนี้ไม่ใช่คุณนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องซีเรียสนะคะต่อไปนะคะเขาบอกว่า อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยคุณได้สามเหรียญนี่ลงทุนโดยการใช้คนอื่นทำงานให้โดยการมี buddy มีการทำงาน co กับคนนู้น co กับคนนี้แล้วโดยการใช้เด็กทำงานเด็กเนี่ยมันใช้ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเลยทั้งค้อนทั้งเคียวทั้งอะไรทุกอย่างอะวางไว้หมดอะให้มันไปทำให้ทีทำงานแล้วมันได้เงินอะเพราะว่ามันแบกตัวโก่งเลยอะเออมันได้ตังค์จริงแล้วคุณก็มองแต่มันยังไม่พอใจเว้ยเดี๋ยวต้องให้มันทำอีกให้มันได้มากกว่านี้อีกเนี่ยคุณว่าอย่างนี้เมื่ออดีตที่ผ่านมาไม่นานมานี้เองคุณคิดอย่างนี้มันยังไม่ได้อย่างใจคุณอ่ะต่อมาเลยนะคะ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้หกไม้เท้าเขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะส่งผลมาจากอดีตอันใกล้นะคุณจะได้รับชัยชนะนะเชื่อว่าจะสำเร็จอ่าแล้วคุณเนี่ยจะได้มีความภูมิใจมากเลยคุณจะได้อวดใครนี่ไงสิ่งที่ฉันตัดสินใจเนี่ยมันถูกต้องมันดีมันใช่ถ้าคุณเชื่อฉันนะมันสำเร็จแบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณว่าอย่างนี้นะคะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไอ้ตัวปัญหาที่คุณอยากแก้ไขเนี่ยคุณอยากแก้ไขชาริออตการที่คุณจะแก้ไขผู้ชนะแล้วก็ผู้ควบคุมสิ่งชั่วสิ่งดีให้มันอยู่ในทางทิศทางเดียวกันโดยการเดินทางหรือว่าการไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะก็หมายถึงไพ่ตัวเนี้ยนะคะ ไพ่ของ The Chariot เนี่ยก็หมายถึงผู้ชายคนนี้เขาเป็นเขาเป็นอัศวินเป็นแม่ทัพก็ได้อะไรก็ได้นะเป็น Chariot เป็นผู้คุมความผิดและก็ถูกแล้วสามารถที่จะทำสิ่งผิดกับถูกเนี่ยให้มันเสมอกันแต่คนเห็นนะอ๋ออันนี้ผิดจะได้ไม่ทำอันนี้ถูกก็ทำต่อไปอย่างเงี้ยคุณจะไปแก้ไขตรงนี้เขาบอกว่าไงรู้ป่ะแก้ไขมันซะอันเนี้ยฉันไม่อยากให้ให้มันมีคนชนะฉันไม่ต้องการให้มันมีคนชนะเพราะฉะนั้นจะต้องมาผิดมาถูกอย่างนี้ไม่ได้มันจะต้องมีอันไหนก็จัดไปเลยสักที่นึงอย่ามาทำไอ้ครึ่งครึ่งกลางๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องทำให้มันชัดเจนผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกเอามันไปเลยแต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยบางทีคนที่เขาผิดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะผิดไงเขาก็ว่าอย่างนี้นะส่วนไอ้คนที่มันสุดยื้อแล้วเนี่ยก็ค่อยจัดการแต่คนไหนที่มันมีดำอ่ะแต่มันก็มีขาวในตัวเองอ่ะมันก็ไม่ได้บอกว่าจะมีดำไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นความผิดเนี่ยมันสามารถที่เขาจะกลับตัวได้อ่ะผู้ชายคนนี้เขาว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นขาวกับดำเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเขาอยากให้มันมีอย่างนี้อ่าชาริออตเขาคิดอย่างนี้แต่คนที่เป็นชาวราศีมังกรเขาบอกไม่ได้เอาไปเลยชัดๆไปเลยอะไรคุณจะเอาอะไรเอาสักอย่างนึงเขาอยากแก้ไขตรงนี้ให้มันไปในทิศทางที่เขาต้องการเขาว่าอย่างนี้เออไม่ใช่มาทำอย่างนี้จะมาให้อภัยเขาไม่ชอบเขาว่าอย่างนี้นะอ่ะแล้วเรามาดูต่อไปว่าต่อไปละมันไม่ชอบมันยังไงเออผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกที่แต่อีกคนนึงเขาจะมองด้วยความปราณี ว่าไอ้คนผิดเนี่ยมันสามารถจะเป็นผ้าขาวได้ถึงมันเคยจะเลอะมาก่อนแต่มันก็มีประสบการณ์ไงเพราะฉะนั้นเอามันมาใช้ประโยชน์ทั้งสองด้านเนี่ยได้เลยเขาคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วคุณก็บอกว่าแล้วจะคุณเนี่ยจะแก้ไขกับชาริออตเนี่ยยังไงบ้างคุณว่าอย่างนี้แนวทางแก้ไขมาเลยค่ะเขาบอกว่าได้ห้าถ้วยเห็นไหมคะ แสดงว่าชาริออตเนี่ยเขาทำถูกนะคุณต้องคิดก่อนคิดก่อนเพราะว่าแนวทางแก้ไขยังไม่ให้คุณเลยอ่ะเพราะว่ามันได้ยอมแพ้คือห้าถ้วยเนี่ยต้องหยุดคิดเรื่องนี้สักทีเหอะพักสักทีเหอะกับไอ้การว่าจะเอาใครตายไปสักฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเขาบอกว่าเออเนี่ยที่มันเลอะเนี่ยก็เพราะว่าเราอ่ะมันจะได้มีประสบการณ์ก็ลองเชื่อเขาเถอะค่ะเพราะว่าชาริออตเนี่ยเขาตัดสินใจถูกนะคะเพราะคุณดูมันจะเป็นสิงโตตัวผู้ตัวเมียนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่า มันก็มีหน้าอกทั้งคู่นะคะออร่าก็ คิดว่า เขาคิดว่าน่าจะได้ทั้งหมดคือคนเรามันจะเลวทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ถ้าคนไหนมันเลวจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะจัดการไปเลยแต่ถ้าคนไหนมันยังมีดีมั่งดีชั่วมั่งเขาก็จะเอาไว้เขาจะให้คนเนี่ยได้เห็นได้เรียนรู้จากความผิดแล้วก็ความชั่วเนี้ยคือเขาจะไม่ได้ล้างบางทั้งหมดอะนะคะเขาก็จะเอาไว้ให้คนเนี่ยได้กลับตัวแต่คุณเนี่ยคิดจะแก้ไขตรงเนี้ยไม่ได้อะมันต้องตายกันไปข้างนึงอย่างเงี้ยโอ้คุณนี่ดุร้ายเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมังกรนี่ก็ดุร้ายนะดุจนต้องไปอย่างที่อื่นเลยอะเนี่ยต่อไปนะคะแนวทางแก้ไขเขาก็บอกว่าได้ห้าถ้วยต้องยอมรับอะกับสิ่งตรงนั้นอะเหลืออยู่แค่สองอันคุณก็ยอมรับสภาพมันไปเถอะเพราะว่ามันมีแต่ความทุกข์ระทมสู้ต่อไปมันก็ไม่ไหวแล้วมันจะไม่มีใครเขายอมอย่างที่คุณคิดหรอกให้คุณยอมแพ้ซะหยุดซะสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยให้คุณหยุดซะในใจคุณเนี่ยก็คิดว่า ไอ้เด็กเนี่ยนะมันทำงานให้คุณเนี่ยมันไม่สำเร็จอะไรเอาสักอย่างคุณก็คิดว่าจะโทษเด็กอีกแล้วล่ะว่ามันเล่นเล่อคืออะไรเนี่ยเราจะไม่ผิดเลยเด็กเนี่ยแหละมันผิดอย่างเดียวคุณคิดอย่างนี้เลย อะไรก็แล้วแต่นะที่มันทำงานหรือมันสร้างปัญหาเนี่ยคุณก็จะโทษเด็กแหละว่าเด็กเนี่ยแหละมันทำงานให้คุณเนี่ยไม่สำเร็จก็เพราะว่าเธอเพราะว่าทำอย่างนี้สิมันถึงได้พังมันทำอย่างนั้นเนี่ยมันถึงคุณเนี่ยจะจะคิดแต่เรื่องเด็กอะว่ามันทำไม่ถูกใจเลยมันทำไม่ใช่เลยอย่างเงี้ยมันทำไม่ถูกมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังมันสร้างให้แต่ปัญหามันไม่ได้ทำประโยชน์ให้คุณเลยคุณคิดอย่างนี้ก็คุณไปใช้เด็กถือดาบนี่ฮะในความคิดคุณก็จะคิดแต่เรื่องเด็กถือดาบว่าเออเนี่ยมันสร้างปัญหาให้แล้วไงเอายังไงดีวะเด็กถือดาบมันสร้างปัญหาให้คุณเพราะฉะนั้นการที่คุณจะใช้อะไรเนี่ยคุณดูซะหน่อยเด็กเนี่ยเอาไว้ให้เขาเรียนหนังสือให้เขารู้แล้วให้เขามีประสบการณ์ที่ผู้ใหญ่ได้เดินทางมาเนี่ยแล้วก็ให้เขารู้ว่าอันไหนมันดีอันไหนมันชั่วให้ความรู้กับเขาที่จริงๆอ่ะที่เขารู้จริงๆอ่ะนะคะเขาจะได้มีบรรทัดฐานว่าอ๋ออันเนี้ยเป็นอย่างนี้อันนั้นเป็นอย่างแล้วให้เขาเลือกถ้าเขายังเลือกในสิ่งที่ผิดนั่นเราจะได้อีกแล้วว่าอ๋ออันนี้เขาเป็นผ้าดำนี่มันไม่สามารถซักได้อันนั้นเราจะตัดสินได้ง่ายมากๆเลยแต่ไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งไปหลอกใช้เขาแล้วสรุปว่าเขาเป็นคนไม่ดีซึ่งถามว่า เด็กก็อยากจะทำงานที่มันรับจ็อบได้ตังค์ใช่ไหมไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ถูกปะ มันก็เหมือนกับความภูมิใจอะแต่ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาหลอกไปทำอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เพราะก็เด็กไงเข้าใจเนาะว่าเขาเป็นเด็กเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเป็นคนโตเนี่ยต้องโทษตัวเองนะฮะว่าไปใช้เด็กทำไมหากินบนหลังเด็กอะซึ่งไม่ใช่อะนะอันเนี้ยออร่าบอกเลยเพราะว่าเวรกรรมมันมาแล้วใบสุดท้ายว่าไงบทสรุปว่าไงได้ไพ่พระอีกแล้วเห็นไหมคะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมังกรก็ได้ไพ่พระนะคะ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกอะแต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยฟังเทศฟังธรรมเยอะๆนี่ไพ่มันเตือนเลยนะว่า ให้รู้จุดดีจุดชั่วให้มากๆ แล้วฟังสิ่งที่มันดีๆ ใส่หูเราไว้ ใส่สมองเราไว้ แล้วแยกแยะวิเคราะห์ให้ออกว่าอะไรดีอะไรชั่ว แล้วนำมาปฏิบัติในตัวเรา ต้องบอกก่อนว่าออร่าไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณ แต่ไพ่เนี่ยมันมาออกให้ออร่าอ่านแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกโอ๊ยฉันแค่โดนไล่ออกจากงาน ก็ไปถือปฏิบัติธรรมซะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใคร แต่ไม่ต้องมาบอกว่าอ่านไพ่มาตั้งนานแล้วโอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลย คุณได้ฟังจบหรือเปล่าล่ะคะ ถ้ามันไม่ใช่คุณ คุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง หรือคุณอาจจะปิดหูปิดตาแล้วก็ไม่รับฟังอะไรมันเลย เพราะว่า ฟังทำไม ความชั่วของฉัน ฉันไม่อยากฟัง อ่ะ ใช่ไหมฮะ เพราะฉันชั่วอยู่แล้ว ฉันไม่ต้องฟัง มันอยู่ในสันดานยาร่าพูดผิดนะเนี่ย ถ้าฉันจะอ่านไพ่ ฉันจะอ่านให้สนุกกว่านี้ เพราะว่ามันตัวฉัน ซึ่งออร่าอ่านได้เท่านี้จริงๆค่ะ เพราะว่าจริงๆออร่าไม่สันทัดเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ เอาชนะตลอด ทุกวันนี้เราก็ยังเห็นคนที่คิดชั่วได้ทุกวิถีทางเหมือนกัน ทุกคนก็เห็น ทุกคนก็ดู ก็ดูสิคะ มันแตกต่างจากภาพยนตร์หรือหนังตรงไหนอ่ะ มันไม่แตกต่างเลยอ่ะ มันก็คือความจริงเนี่ยแหละมาทำเป็นหนัง แล้วให้เราดู ซึ่งสะท้อนตัวเองนะ เราชอบใหญ่เลยแต่อะไรฮะ เราชอบเป็นนางเอกใช่ไหมฮะ ทุกคนเป็นนางเอกหมดเลย แล้วตัวร้ายเป็นไง อุ้ยไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ฉันเป็นนางเอก ฉันเป็นพระเอกอย่างเงี้ย แล้วตัวโกงอะฮะไม่ใช่ ไม่รู้ใคร ทั้งนั้นที่ตัวเราเนี่ย โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ของตัวโกงเลยอะ เพราะฉะนั้นดูเนี่ย อย่าไปเข้าข้างตัวเอง ดูเอาสาระ เอาประโยชน์ว่าเขาให้อะไร แล้วเราก็เอาตรงนั้นไปใช้ อย่าไปดูแล้วมันต้องฉัน มันต้องเขา มันต้องว่าคนนี้ มันต้องว่าคนนั้น เขาไม่รู้จักใครนะคะ เรื่องมันไม่ได้ยาก อย่าทำให้มันยาก ไอ้การที่เราทำให้ยากก็คือการสุมไฟไงฮะ ถ้าเราดึงไฟออกหรือเราเอาน้ำราดมันก็ดับใช่ไหมมันก็จบใช่ไหมแต่ว่าถ้าจบมันก็ไม่สนุกสิใช่ป่ะแล้วมันต้องสุมไฟให้เยอะๆมันจะได้ทำงานยากหน่อยลำบากนิดนึงใช้สตินะคะทุกสิ่งทุกอย่างใช้สตินะคะมันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นทางออกที่มันสวยงามนะคะถ้าคำพูดในคลิปเนี้ยมันไม่สุภาพหรือว่ามันรุนแรงออร่ากราบขออภัยด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ตัวตนนี้คุณก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะเอาไว้คลิปหน้าเราค่อยเจอกันเอาอารมณ์ตัวเองมาใส่ในไพ่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะไพ่เนี่ยมันต้องดุก็ต้องดุไปตามที่ไพ่คือน้ำเสียงเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่เสมอมันอาจจะมีแบบเฮ้ยอ่อนมากมันก็เป็นในช่วงของจังหวะนั้นๆนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ออร่าด้วยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ